เดี๋ยวอุ้มยังเข้าท่านได้
กับสบายดีพี่น้องสบายดียาม บ่ายๆนะพี่น้องพบพ้อกับซ่องบ่าวภูไทคือเก่าพี่น้อง พาน้องนำโชคออกสถานที่เนาะพี่น้อง
ออกเลาะมันออกว่า
เก็บ ใบ ขี้เหล็กพี่น้องเอ้ยใบออม ใบออมกินแรงพี่น้อง น้องนำโชค มาเก็บผักขี้เหล็กติลูก
สบายดีพี่น้อง
สบายดีป้าลุงลูก เฮ้ยป้าลุงตากระตุนเป็นคนเก็บพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
บ่าวผู้ไทยถือกล้องพี่น้องเดี๋ยวเปลี่ยนกันเนาะ ให้เพิ่นเก็บก่อน
นี่ฉันไม่ได้นะ
สามนะ
นี่อันนี้นี่ไฟกระตุกรถนี่
บ่ ยังแซ่บบ่
เขาก็บ่ได้บัดนี้เขาทั้งในดิ
เข้าไปยังข้างใน
เอาไม่ต้องเอาได้ มันมีอยู่บ่ทางในน่ะ
บ่มี
นี่นะเฮ้ย
เดี๋ยวค่อยเอา เก็บไปก่อน นี่ได้เจ้าคือบ่เอาหยอดนี่
ใช่เขาบ่เห็น
หยอดตัวหนาไปเลย
หากูกันนี้
อ้าโผดโพนะพี่น้อง แต่ลูกชายยังเห็นนะพี่น้องโอ้ก็เอาทั้งบัวได้ผู้ทั้งไห้หน้า ทั้งเทียงนะผู้ปะ ให้ไปได้แต่ต่อลูกชายก็ได้
บอกเห็น
หกเขือนะพี่น้อง ผู้แต่ทั้งก็ดอกเบิ่งแม่อยู่เขาเฮ็ดหยังเด้เพิ่นว่าสิว่าแล้ว เขาเฮ็ดหยังเด้ข่อยเด้เนาะ ตากแดดตากลมอยู่พี่น้อง
เว้นบ่มีดอกผ้าแตกผ้าแตก
บ่มีแดดมีลมบ่
บ่มีแดดมีลมมีแต่ลมบ่มีแดด แน่นี่ใบอันนี้นะอู้แกงหน่อไม้นี่จ้ะ
อืมใบ
เอาไปลองไผ่กินกับมันบานๆแซ่บได้
ใบข้างเค้กพี่น้องกินแกงหน่อไม้ เลาะปลามันเป็นเลาะปลาพี่น้อง
เลาะบ้าน
เลาะบ้านปลาโต มันงามแท้เลยนะกล้าแล้วนะ
โอ้ย
พอ
แล้วสิพ่อดำนี่เลย
ตัวสำรอน เบาอย่างนั้นเราเบาแล้วเนาะจะไทยหัวหน้าแล้ว
อืมเรายังจะใช้หน้าแล้ว
มันพอดำแล้ว อ๋อพี่น้อง งามเลยกาเพิ่นนะ พอจะพอดำแล้วพี่น้องเอ้ยเขียวทุ่มอยู่ ตายลีกงนี่นะเอาบ่หมดดอก มีแต่ยอดงามๆพี่น้อง
เอาบ่ถึง
เอาบ่ถึงดิ ยื้อเอาเนาะเดี๋ยวค่อยจ้องให้ก็ได้เนาะ ให้จ้องให้เพิ่น นี่เอาตัวมันถึงก่อนนี่นี่ ยอดงามพี่น้องนี่ ใบมันก็สิประมาณนี้แหละ
เอาบ่ต้องร้อยดอก
ฮะ
ต้องเอาร้อยดอกวะซ้ำหมอหนึ่งวัดเถอะ
หมอหนึ่งมันก็หลายเติบแล้วนะพี่น้อง ไปแล้ว
อืม ส่งเลย
ยังหมดออเดอร์อยู่เอาคือเห็นเอามาหลายๆ
อืม
คือว่าเต็มมาเลย
เอาไปทางอื่นฮะ
อืม
เปิดมาแล้วก็เอาไปอีก เฮ้ยทางไหนเฮ้ยขับไปเอาไปจ้ะขับไปเก็บรถต่ำๆนะ
ทำไมซะอีก
นี่ฮ่าฮ่าฮ่านี่นี่นี่ ไปเก็บทางไฟอยู่ไหน
ถ่ายมาได้แล้วเนาะพี่น้อง
ได้เฮ้ยสิได้
ถ่ายแบบไรเนาะ ถ่ายได้จังได เขาเขาบ่ได้ดอก
โอ้ยข่อยมาคนเดียวข่อยนะเขารอดปัดตัวได้
อืม พอทำนี่แล้วพี่น้อง ต้องกินหลายดอกเขาก็บ่ได้
หากู
เป็นที่มืดๆเด้อพี่น้องเด้อ
กินไรก็มีแต่ห้อยเขาอัน เป็นน้ำบรรยากาศ
มืด
บรรยากาศ
เป็นที่ครึมๆพี่น้องกล้องเป็นมืดๆเด้อพี่น้องเด้อเข้าห่มแล้วเป็นมืดๆ
จองลงลงให้ตัวนี้พอจะเด็ดเอาทำ
หึ
นี่จองให้
อืม
เด็ดไหมจ๊ะ
เนาะเด็ดเราจ้ะ
นี่งานเขาลงซะ อ่ะเด็ดเอางาน
นี่นี่จะเอาให้ตัวนี้นี่เฮ้ยนี่นี่นี่มาเอานี่ อืมพี่น้อง บ่จักสิจองบ่จักสิถ่ายรูปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
จักจะค่ายจักอุ้มลูก
ก็ทึก
พลหดทดทู่ขนาดชีวิตกันเลย
ชีวิตแบบ แบบบ่มีอันนั้นเลยพี่น้องเอ้ย ยากขนาด
ขมวนไปนั่นแหละนี่เนาะนะ
ชีวิตมีมีลูกน้อยนะพี่น้องก็ลำบากแด่ ลำบากหน่อยหนึงนะพี่น้องมาบ่ถึงสักทางตูนก็
เสียก็ได้เหรออ่ะ หอมไปนะ
ซากการ์ตูนเก็บอยู่ในพี่น้องเอ้ย
โอ้หมดโอ้ยหมดครับ
ทั้งจะเอาลูกชายทั้งสิถ่ายพี่น้องเบิ่ง
โอ้เนาะมันอยากรัก
โพดโพพี่น้องเอ้ย คันยากปานนั้นบ่ต้องถ่ายพี่น้องว่ะ ก็อยากถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะ เก็บผักขี้เหล็กเนาะพี่น้อง โอ้ลูกชายก็เบิ่งแม่ได้พี่น้องเอ้ยเบิ่งกล้องขนาดเฮ้ย
เบิ่งกล้องนั่นเลย
ว้ายคนตาจ้องขมิมขนาดไหนเห็นแม่เฮ็ดหยังเพิ่นว่าเก็บใบหยังเด้
โอ้ย
มันสิไกลๆเด้อพี่น้องเด้อเข้าไปบ่ได้ยากลูกชาย น้ำหมักจับหัวเพิ่นกะนี่พี่น้องรอดเข้าบ่ได้ดอก
บ่เข้ามากะยา
ปวดแขนแล้วบัดนี้ข้างเดียวมันสิหลุดแล้วลูกชายจะนะเฮ้ย พอพอมาเอามา ไม่ใช่ไม่ใช่
อืม
อ๋อ ยังบ่หมดอ่ะพี่น้อง เพิ่นยังเอาอยู่ ใกล้แคมน้องพี่น้องเอ้ยน้องสะเขาเจ้า
แล้วมันจะงาม
โอ้ยลูกชายเบิ่งไปลูกงานเบิ่งแม่เอานะลูกโอ้ยพ่อเอานี่นะ คนเก่งคนเก่งอะไร โอ้ลูกชาย เจนว่า เต็งกี่ผัวเพิ่นหายใจก็บ่ได้ เจ็บท้องเด้ เฮ็ดหยังเด้สิเจ้านี่วะ เอาข่อยมาเฮ็ดหยังเด้ท่านี้เนาะ เก็บผักขี้เหล็กลูก อ้อมกินแมลงใส่มดแดง แต่มดแดงยังบ่ได้ดอกพี่น้องมดแดงสิไปหาต่ออยู่ ไปหาสั้นเอาก็ได้มันลงต่ำเลยมดแดง เอากระตาไปหาคู่เอาโลด ได้ดอกพอได้ใส่ดอก ได้ใส่มาเบิ่งดูหยดงามจังได
นี่
งามเติบพี่น้องอ่อนๆเอาไปเฮาก็สิ
อ่อนๆงามคือคนเก็บนี่แหละ
ต้มให้มันเซาขมเฮาก็แกงบัดพี่น้องเอ้ย
เขากันพี่น้อง
เข้ามาเข้ามาจังมาเอาโทรศัพท์ไปได้ ปวดแขนแล้วเนาะพี่น้องปวดแขนรอบที่สองแล้ว ปวด
ถ่ายคลิปไว้กับปวดแขนพี่น้อง
มาเนี่ยมา พ่อของแท้เลยพี่น้อง มาข้อพี่น้องโพดผู้ป๊าดแต่มันถ้าจะสุกหรอกพี่น้อง เต็ม
แป๊บนึงค่ะ
ลายเลยรอ
แป๊บดูของคุณแล้ว
นี่ อ่าพี่น้องเลย ลองซิมเด้อพี่น้องเด้อ
ตั้มเป็นแท้เขาจะเฮ็ดงานฮะเล็กน้อยกินจักนี่แล้ว
โอ้เด็กน้อยขึ้นนะสิได้เด้ โอ้ยังไม่ได้ ซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย อืมจะเห็นยังปะ จะเห็นดาวพี่น้องสมแห้ง มาข้อ จะอ่อนเด้ บ่แม่นของซาวการ์ตูนพี่น้อง ของ ของเซียว
เที่ยวเที่ยวไปอยู่
แต่ว่าเซียวบ่อยู่ดอกพี่น้องก็เล่นสิมาลักเอาของเซียวป่ะ บ่ได้ลักดอกพี่น้องมันทันสุก เดี๋ยวสุกสิมามาขอนำเพิ่น บ่ได้กินดอกพี่น้อง
อีเชลเหมือนจะบ้านแล้ว
เซียวเพิ่นไปเซียวไปทำงานที่สวรรค์แล้วพี่น้องเอ้ย ยังสวรรค์เถอะป่ะ พี่น้องเพิ่นบ่ฮู้บางคน แขวงสะหวันนะเขตพี่น้อง สวรรค์บางคนประเทศนอกก็บ่ฮู้เด้ประเทศไทยก็บ่ฮู้กันสวรรค์ แขวงสะหวันนะเขตพี่น้องไปทำงานอยู่แขวงสะหวันนะเขต ดกๆป้ายำน้ำรับมาดกอันนี้
นกเนาะ
แม่นไปเมื่อ
นกกดโผเมื่อเมื่อฮะ
พอได้เนี่ย
พ่อแล้วว่าอีกิ้วแคมบ่เต็มพงมันบ่ได้พอกิน
อ่ะอยาก
น้อยเดียวนึงอยากเมื่อเพิ่นน่ะ
อยากกระตุนอยากห้าอยู่
หายหายแล้วบ่อีมาเอาก็ปี
กกอะไร กกในเฮือนนี่ก็ได้เนาะ นะกกในเฮือน มันเฮือนเพิ่นนี่อุดมสมบูรณ์นี่เลยพี่น้องมีทุกชนิดเลย หมากธิดาก็มีต้นหมากธิดาต้นหมากยม ต้นพางก็มี กอกกอกโบราณพี่น้องโบราณไปได้ดอกอันนี้
โอ้ออกเลย
คันโบราณสิแบบนึงเนาะอันนี้ทันสมัยอยู่แบบนี้นะ คันโบราณสิแบบนึงอีก
โบราณมันเป็นเล็ก
เป็นเหล็ก อ่าต้นกกพางอีก
ทุกชนิดเลย
ธรรมศาสตร์รอบตัว ตัวบ้านเพิ่นมักแข้งคือคืนได้นี่แม่นบ่ มักแข้งคม
คม
น่า
มีบัดส่วนผู้แล้วนี่
อย่านางแล้วก็มีอีก
ใช่นะ
อีหยังสิละใบอีหยังสิละ
มันบ่แม่นเลยนะแม่น่ะกกยัง
อืม
กกขี้กาบ่
นี่ต้นนี้พี่น้องเขาจะเอาต้นใหญ่ๆแล้วพี่น้อง หลังจาก เราเด็ดมาแล้วเราก็มาส่อมพี่น้องเอ้ย ส่อมเราจะไปต้มพี่น้อง ต้มไว้ไว้
ต้มจักสามน้ำ
ไว้ออมไว้ออมมื้อแลงพี่น้องเอ้ย ใส่ซี่โครงไก่พี่น้องมันบ่มีแนวใส่เนาะ
โอ้ยถึงมีก็ใส่โครงไก่ให้แซ่บที่สุดแล้ว
มันบ่
มัน
นี่พี่น้องหลายเติบอยู่แต่ว่าบ่ได้หลายดอกพี่น้องคือมันย่อมันอิหยังกะประมาณ
คือข้าวต้มเนาะ
หลายวันถ้วยน้อยนึงพี่น้อง
พอดีสำนะ
มันดีแซ่บให้หลายก็บ่แซ่บยามมันจะเอาขมๆเลย
กินได้ สม
สมเนาะแม่นขมสมเนาะคันขมมันแซ่บเนาะ
อืม มันได้สม อืม
มันออกสมๆพี่น้องพ่น พ่นห้ำมัน
พ่นห้ำแบบมันห้ำพ่น
พ่นห้ำก็เลยสมเนาะพี่น้อง บ่ต้องเอาแก่ปานนั้นดอก
อืมโอเคได้
ใบอ่อนๆก็ได้ดอกเนาะพี่น้อง
เรียนบุรี
ปากใหญ่ก็ท้องเขาเอิ้นว่าเนาะพี่น้อง
ตาใหญ่กว่าท้อง
ตาก็ใหญ่ปากก็ใหญ่เนาะพี่น้อง
เอาบุรีมาละสอง
ลูกชายบ่ได้กินนำก็สิบ่อิ่มบ่เนาะสองคนกิน
กินแม่ผู้เดียวก็บ่อิ่มนั่นโอ้ยแกดีจริงๆปวด ถูกเจ้าเอา ของเจ้านี่ของเจ้าเอานี่
ใครเอานะ มันเป็นหยัง
มันงามคันคันมีหันเอาแต่เดี๋ยวนี้ได้นี่
นี่ก็เอาเท่านี้ค่อยเอาไว้สิเอาคือเจ้าเนาะพี่น้อง
อืม แล้วค่อย
เพิ่นเอาใบแก่ก็เอา
ค่อยบ่ค่อยบ่ถึงค่อย
ของบ่าวไทยเอาแต่ยอดน้อยๆพี่น้องประมาณนี้พี่น้อง
เด็ดเอา
ยอดซะนี่พี่น้อง บ่แม่น น้อยซะนี่พี่น้องนี่
แม่นคือเก่าหั้นแหล้ว
น้อยเติบ
สำได้ก็ได้คันอันนี้อ่อนโพดมันก็บ่แซ่บแล้ว
อ่อนน้ำแซ่บเนาะ บ่มีน้ำเค็มใส่เนาะพี่น้อง
บ่ใส่
ถ้ามีน้ำเค็มสิแซ่บเด้โอ้ยตัวอยู่ ไข่มดแดงพี่น้องจะเอาไข่มดแดงมาใส่แต่มันยังตันมีหรอก
ไม่เป้ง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 มันก็เอาบดโลดแดงเลยอืม
อยู่ป่าพี่น้องเอ้ย เอาบ่ หอยมันก็สิเอาคือกันแล้วเฮาเพราะเฮาสิคู่ใส่กระตาเนาะ
อืม
หอยยังลงก็เอาหมดแม่แดงก็ยังเอา
แม่แดงเอาก็มาเฮ็ดเอาไว้ บ่ได้กิน ห้ามักอิ่วออกบ่ได้
บ่
ว่าไว้เดี๋ยวเราจะเฮ็ดหั่งมันจะบ่
ไปเบิ่งไว้แล้วเมื่อวานนี่พี่น้อง หังมดแดง
เห็นบ่
เห็นอยู่หังหนึ่ง
อ้าก็โอ้ย ตั้งห้างหนึ่งพี่ดอกปองไปมากินน้ำก่อยเด้อ ห้างบดแดงห้างหนึ่ง ปวดโพดพี่น้องอะ บ่ได้ใส่ลายใส่ยิบหนึ่งก็ได้นี่
ใส่แล้วแห้งแซ่บ
ใส่บดแดงนะ
ใส่แล้วแห้งแซ่บแล้วเนาะ
ใส่ได้ยังแซ่บก็เอามาหลายๆก็บ่ก็ได้คือกัน
ไปก่อนพี่น้องเก็บภาพไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง ถ้าถูกใจก็อย่าลืมไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ด้วยพี่น้องเด้อ พบกันคลิปหน้าสบายดี